ทำไมอยู่ดีๆมาเดินมาเดินบนเส้นทางทำสมาธิแบบมาแชร์นิดนึงนะคะทุกคนมาแชร์นิดนึง ก็คือเอาพื้นเพก่อนเนาะพื้นเพหมายถึงนิสัยส่วนตัวน่ะ นี่อุปนิสัยอ่ะจริงๆเป็นคนตลกเนาะเป็นคนตลกแต่พออยู่กับครอบครัวน่ะ ถ้าถ้าอย่างว่าด้วยความที่เราเป็นแม่บ้านเนาะ เราจะแบบเราจะซีเรียสในเรื่องความความสะอาดเนาะถ้าลูกถ้าสามีไม่ไม่ไม่สะอาดในบริเวณที่เราดูแลอย่างเงี้ย เราก็จะมีความหงุดหงิดโมโหเหมือนเหมือนแม่บ้านทั่วๆไปอ่ะทุกคนแต่อุปนิสัยอ่ะเป็นคนเป็นคนตลก แล้วก็เป็นคนใจร้อนเป็นคนใจร้อน ใจร้อนนี่แบบ คือก็ก็แปลกใจตัวเองอยู่ว่าเออเป็นคนเป็นคนตลกแต่ทำไมเวลามันมีอะไรมากระทบเนี่ยคือร้อนร้อนมากแต่ก็โกรธง่ายหายเร็ว เออเป็นประมาณนี้เนาะเมื่อปลายปีหกสิบห้าน่ะคุณพ่อเสีย คุณพ่อเสียแล้วก็มีความแบบเสียใจมากเนาะแต่ว่าจริงๆอ่ะใคร พ่อแม่ใครเสียเขาก็เสียใจหมดนั่นแหละแต่มันมันแล้วแต่สภาวะ จิตใจคนจะทำใจได้เร็วทำได้ช้าเราก็ทำใจไม่ได้เนาะทุกคนเนาะพ่อเราเป็นแบบเหมือน เสาหลักเป็นร่มโพล่มไทรของเราเราก็เลยแบบเสียใจทีนี้ ระหว่างที่พ่อก่อนก่อนหน้าที่พ่อจะเสียน่ะ ชชีวิตพ่อน่ะจะใช้ชีวิตอยู่กับ